นี้เริ่ม ใส่แผ่น เมนทัลชีทเรียบร้อยนะ สีน้ำตาล แทนอันเดิมที่รื้อออกเมื่อเช้า สวยงามไหม กระด้งรูปยิ้มยังอยู่เหมือนเดิม แทนอันเมื่อเช้า กระด้งรูปยิ้ม แดดทั้งวัน
แดดเป็นแดดเนาะครับ
จุดทำงานเนี้ย มีหน้าละถึงต้องทำที่แสลมกั้นแดด อันตัวทั้งเทิงยังใส่บ่ครบบ่ใส่แต่อันกลางก่อนบ่
ยิงสลับมาถึงยิงสลับ นี่ก็หาเส้นกลัวได้ห่างความห่าง มันขยายออกก็ได้อยู่หรอกว่า แล้วก็บ่น่าเกลียดเนาะ
ใส่ได้ใส่ได้ ตายสิใส่คำว่าจังได ฮอดคำยางละเด้อเพอมีฮาวบ่ แต่อันเดิมมันเขียนว่า ฮอดละเด้อเพอมีฮาวคำยางป่ะวะ
เออก็อันเก่าละ
ให้อันติดเหมือนเดิมใช่ไหม เออ มันจะมีคำว่าคำยางสุดท้าย ฮอดละเด้อเพอมีฮาวแล้วก็คำยาง อันเก่านะ มันได้สองอย่าง ฮอดละเด้อเพอมีฮาว ฮอดละเด้อคำยางเพอมีฮาว <coughs>
อย่างนี้ป้ายพร้อมบ่
เอานี่เด้ป้าย เหลือไว้ยิงป้ายนะด้วย
แต่ว่ามันจะยิงได้ไหมน็อตอันนั้นอ่ะ
ติดเอาบ่
ถ้าติดมันก็มีต้องใช้กาวอีกอย่าง ถามว่าน็อตอันนั้นมันยิงได้บ่
มันเป็นอีหยังพลาสติกบ่
อืม
มันเป็นอะไรอยากรู้ ไปดูสิ ได้ ตัวละสองอันเนี้ย ตัวละสองน็อต ใส่กลางเลย เราจะพาไปเที่ยวรพสตเก่าที่เคยบรรจุเนาะ อันนี้โรงเรียน บ้านคำยาง โรงเรียนบ้านคำยาง มีนักเรียน60 คนเนาะ คนอยู่นานผ่านสมัยวัยแก่เฒ่า แต่โง่เขลาขาดสำนึกไม่ศึกษา เหมือนสุกรนอนกินสิ้นปัญญา แก่กะโหลกกะลาไร้ค่าคนป้า สวัสดีค่ะน้องตุ๊ เดี๋ยวมาไปหาพอตื้อก่อน โอ้โหมะม่วง ออกดอกเยอะเลยนะ นี่ป่ายูคาเนาะ เป็นไม้ใช้สอย คุณครูปลูกไว้ใช้สอยให้เกิดประโยชน์นะ แล้วก็สร้างความร่มรื่น ด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านคำยางนะ ป้ายเดิม ยังป้ายเดิม กลายเป็นโรงจอดรถโรงเรียนอสม 1 2 3 4 5 6 Hello, how are you? สวัสดีจ้า